การล็อกที่ค่อนข้าง แน่นหนานิดนึงครับ ตรงนี้เราก็เช็ดล็อกไว้ที่ตัวสามเหลี่ยมเครื่องหมายตกใจนะครับครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับพวกเรานะครับผมเจมส์วันนี้พี่โต้นะครับแล้วก็
เมย์จาก iMix Espresso ค่ะ
มดจาก iMix Espresso ค่ะ
นะครับวันนี้พวกเรานะฮะจะมา ตอบคำถามลูกค้าครับผมว่าแต่ละเครื่องแต่ละรุ่นเนี่ยเป็นอะไรชื่ออะไรกันและทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็วิธีการดูแลรักษาเขาเนี่ยสามารถทำได้ยังไงบ้างนะครับ
เครื่องบดที่อยู่ตรงนี้เป็นเครื่องบดรุ่นอะไรคะคุณเจมส์
ทั้งหมดที่เราเห็นด้านหน้านี้นะครับอยู่ในซีรีส์ A1 นะครับเดี๋ยวเราไล่กันตั้งแต่เครื่องรุ่นบรรพบุรุษเลยดีกว่าแต่ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับ <laughs> มาที่นี่ได้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็น A1 นะครับ A1 Gen 2 นะครับก็จะเป็นรุ่นที่มีการพัฒนานะครับตัวเฟืองให้เป็นเฟือง8แฉกนะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยเฟืองจะเป็น6แฉกนะครับตอนนี้เป็น8แฉกแล้วนะฮะตัว Gen 1เนี่ยจะเป็น6แฉกพอมา Gen 2ก็เป็น8แฉกครับ
รุ่นนี้ยังมีจำหน่ายอยู่ใช่ไหมคะ
ยังมีอยู่ครับยังมีอยู่ครับในราคาพิเศษสั่งซื้อได้นะครับรุ่นนี้เนี่ย
สั่งซื้อที่ไหนเอ่ย
สั่งซื้อที่วานิมิโต้หรือว่าทาง Koffee Mart ก็ได้ครับ เวลาเขาปรับตัวนี้เนี่ยจะเหมือนกับเครื่องบดมือครับก็คือปรับแบบล็อกเป็นคลิกนะครับสำหรับคนที่มองว่าฉันใช้งานแค่นี้ก็โอเคแล้วเหมือนเครื่องบดมือตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับสามารถปรับได้ตั้งแต่บด dirty ยันบดเอสเปรสโซ่ไปถึง drip เลยนะครับไม่แนะนำให้บดหยาบแบบ French press นะฮะเพราะว่าจะทำให้เศษกาแฟไปบาดตัวยางทางออกทำให้เสียหายได้ครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับมาที่รุ่นนี้ครับตัวนี้2ตัวนี้ถือว่าเป็นพี่น้องกันเลยแตกต่างแค่รูปลักษณ์ภายนอกตัวนี้คือ A1 Octa หรือ A1 เหลี่ยมนะครับตัวนี้จะเป็นเฟือง8แฉกเหมือนกันนะครับ วิธีการทำงานก็เหมือนกันเลยปรับเป็นคลิกเหมือนกันเลยนะครับแตกต่างแค่รูปร่างหน้าตาเฉยๆถ้าชอบเหลี่ยมก็เลือกตัวนี้ชอบกลมก็ไปทางนี้นะครับ2รุ่นนี้ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับสีขาวเท่านั้นนะฮะสั่งซื้อได้นะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับมาอีกรุ่นหนึ่งดีกว่านะฮะ ในรุ่นใหม่ตัวนี้นะครับตัวนี้ออกได้ประมาณปีที่แล้วนะครับนี่คือ A1 Pro นะครับ หลายๆท่านอาจจะถามว่า A1 Pro กับ A1 ธรรมดาเนี่ยต่างกันยังไงนะครับตัว A1 Pro เนี่ยเวลาเราปรับเบอร์บดนะครับจะอาศัยเกลียวตัวหนอนจุดนี้นะครับในการหมุนเพื่อปรับ ระดับนะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งท่านสามารถที่จะปรับแค่นิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆแบบนี้ ได้นะครับแบบ stepless ใช้ในการหาโปรไฟล์ในการทำเอสเปรสโซ่อย่างมีคุณภาพนั่นเองครับตัวเฟืองภายในจะเป็นเฟือง Conical Titanium 8 แฉกเหมือนกันทุกตัวเลยนะครับสำหรับใน A1 Series นะฮะ แล้วก็ถ้าดูด้านข้างนะครับเดี๋ยวเรามาหันให้ข้างให้ดูนิดหนึ่งครับซึ่งในตัวความโน้มเอียงของเครื่องเนี่ยมีผลนะครับในการที่ผงกาแฟเนี่ยจะค้างอยู่ภายในเครื่องนะครับยิ่งโน้มเอียงมากแบบ A1 Pro ตัวนี้นะครับผงกาแฟก็จะค้างน้อยลงแล้วก็เป่าออกมาได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับ นี่คือความแตกต่าง ถ้าเกิดสมมุติท่านตั้งเป้าเอาไว้ว่าฉันจะทำแบบเอสเปรสโซ่เท่านั้นนะครับ ไม่ทำดริปเลย เราแนะนำ A1 Pro นะครับสำหรับท่านที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะเลือกเครื่องบดซีรีส์แบบไหนหรือแบบไหนไปใช้งานที่บาร์กาแฟท่านนะครับ ส่วนมาที่รุ่นล่าสุดของเรานะครับ ก็คือ A1 Gen 3 หรือ A1 Plus นั่นเองครับ ใน A1 Plus เนี่ยการปรับเบอร์บดนะครับจะเป็นการปรับแบบ stepless เหมือนกันนะครับเห็นไหมฮะ แต่ว่าจะเป็นการหมุนคอด้านบนนะครับ แทนที่จะหมุนแบบเกลียวตัวหนอนเหมือนของ A1 Pro เห็นไหมครับว่าปรับกลไกในการปรับแตกต่างกันนะครับ ความแม่นยำก็จะต่างกันด้วย เพราะว่าถ้าเป็นตัวอย่าง A1 ตัวนี้ออกแบบมาให้เป็น all around grinder แปลว่าท่านสามารถที่จะบดเอสเปรสโซ่แล้วก็สมมุติมีเมล็ดกาแฟตัวอื่นที่ต้องหมุนมาให้มันหยาบขึ้น ท่านก็สามารถหมุนทวนเข็มมาบดดริปได้เลยนะครับ ในลักษณะนี้ ถ้าจะกลับไปตำแหน่งเดิมก็หมุนกลับไปได้เลยทันทีนะครับ แต่พอมาดู A1 มาดู A1 Pro นึงฮะถ้าเกิดท่านจะหมุนข้ามเบอร์ท่านก็ต้องแบบ ท่านก็ดูเองนะครับท่านต้องหมุนเยอะแค่ไหนนะครับ ใช่ไหมครับกว่าจะกลับมาที่จุดเดิมได้เวลาบดดริป นี่คือสาเหตุครับที่เราแนะนำว่าท่านเลือกเลยว่าท่านจะใช้งานทำกาแฟแบบไหนบ้าง เลือกเครื่องบดที่เหมาะกับการใช้งานท่านนะครับ แล้วท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นี่ก็จะเป็นการใช้งานคร่าวๆนะฮะการแนะนำตัวคร่าวๆของเครื่องบดใน A1 Series ของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องทำความสะอาดยังไงบ้างดีกว่านะครับอันดับแรกนะฮะเราก็ต้องแกะน็อตที่ล็อกโถเอาไว้ก่อนนะครับ จากนั้นทำอะไรต่อครับคุณมด
ไขตรงนี้ออกใช่ไหมกดตรงที่ล็อก แล้วก็
หมุนถูกไหมหมุนถูกไหม
<laughs> เกลียวนี้หรือเปล่า
ใช่ครับถูกแล้วครับ ตรงนี้จะมีตัวเป็นสลักล็อกอยู่นะครับ ตรงแป้นสีดำที่คุณมดเขากดอยู่นะฮะถ้าแป้นตัวนี้เสียหายนะครับ เรามีอะไหล่เปลี่ยนนะครับ สามารถสั่งซื้ออะไหล่ได้นะครับ
ตัวนี้ทำหน้าที่อะไรคะ
ตรงนี้ทำหน้าที่ล็อกตำแหน่งเบอร์บดครับให้อยู่กับที่ ถ้าเกิดสมมุติเรา ใส่เมล็ดกาแฟเข้าไปแล้วเราไม่เปิดเครื่องไว้ก่อนเนี่ยอาจจะทำให้แกนชุดนี้ตัวล็อกเสียหายได้ครับ เพราะว่าเกิดจากแรงกระชากนะครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทีนี้เราก็มาดูกันด้านในนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างวิธีการทำความสะอาดนะครับง่ายๆเลยก็คือใช้แปรงปัดครับ ปัดบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือตัวเศษผงกาแฟครับ เศษผงกาแฟเนี่ยเราบางทีเรามักจะเห็นอุดตามร่องของเกลียวแต่ละชุดนะครับ อย่างเงี้ย ให้เราใช้แปรงสีฟันนะครับ ปัดรอบๆ หรือใช้ผ้า หรือว่าตัวกระดาษทิชชู่นะครับ ชุบแอลกอฮอล์แล้วก็เช็ดกวาดรอบๆนะครับ กวาดให้ตามร่องตัวนี้ไม่มีเศษกาแฟอยู่นะครับ จนสะอาด จากนั้นเอาจาระบี food grade นะครับ ป้ายรอบๆแบบบางๆนะฮะทีนี้ก็จะเป็นการทำความสะอาดเบื้องต้นนะครับของเครื่อง ตัวนี้นะฮะ A1 รุ่นใหม่A1 รุ่นเก่านะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับทางออกของกาแฟเห็นไหมครับ ที่ผมเอาไขควงแหย่ลงไปแล้วมีเศษผงกาแฟไหลออกมานะครับ ตัวนี้ท่านสามารถที่จะใช้ตัวเป่าไล่ลมนะครับ ลักษณะนี้นะฮะ เดี๋ยวผมเตรียมโถแป๊บหนึ่งโถอยู่ไหนนะโอเค นะครับทำลักษณะนี้นะครับดูตามผมนะ เป่าแบบนี้ เห็นไหมครับ เอาตัวเป่าลมที่อาจจะสายยาวนิดนึงนะครับถ้าสายไม่ถึงก็ดันลงไปหน่อยครับฝืนมันหน่อยฮะแล้วก็เป่าอย่างนี้นะครับ
เป็นการไล่ผงตกค้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าตรงนี้มันจะมีแผ่นที่เป็นแผ่นพลาสติกเนี่ยที่เป็นแผ่นพลาสติกยางกั้นไว้อยู่นะครับมันก็เลยจะมีผงกาแฟเห็นไหมฮะจับกันเป็นก้อน ในลักษณะนี้นะครับแล้วก็ทำการเป่าแล้วก็ดูดทิ้งให้หมดครับถ้าใครมีเครื่องดูดฝุ่น ก็จัดเลยครับ สำหรับคนที่เล่นเครื่องบดกาแฟนะครับซื้อติดไว้บ้านสักเครื่องก็ได้ครับยี่ห้ออะไรก็ได้ตามที่ท่านศรัทธานะฮะ ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือปัดทิ้งได้เลยนะฮะทำแบบนี้ก็ได้แบบบ้านๆปัดทิ้งไปเลย นะครับ วิธีการประกอบกลับนะครับเอาแกนตัวนี้ใส่เข้าไปก่อน นะครับ จากนั้น อย่าเพิ่งไขลงไปนะครับ หมุนทวนเข็มสักรอบนึงก่อน ได้ยินเสียงแก๊กไหมครับเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่นะ ที่เราทำแบบนี้เพราะว่าเราจะหาจุดลงของเกลียวนะครับ เนี่ยมันจะมีเสียงแบบแก๊กนิดนึงเบาๆถ้าเกิดเราหมุนเนี่ยมันจะมีรู้สึกได้เลยนะครับว่าจะมีเสียงแก๊กพอรู้สึกว่ามีคำว่าแก๊กหรือเสียงแก๊กแล้วเนี่ยให้หมุนลงไปนะครับค่อยๆหมุนลงไป ในลักษณะนี้นะครับ กดแป้นตัวนี้ไว้นะครับแล้วก็หมุนเข้าไป นะครับหมุนเข้าไปเรื่อยๆครับจน แน่นนะครับตัวเฟืองจะขยับไปพร้อมกับตัวที่เราหมุนเข้าไปนะครับ เป็นการบ่งบอกว่าตัวเฟืองชิดกันแล้วนะครับ
มีสิทธิ์ปีนเกลียวไหม
ถ้าไม่ทำแบบนี้ปีนครับปีน 100% นะครับ ฉะนั้นเวลาประกอบกลับเข้าไปให้เช็คดูก่อนว่าลงเกลียวจริงหรือเปล่านะครับด้วยการทำอย่างที่ผมบอกหมุนทวนเข็มไปก่อนจนดังแกรกเราค่อยหมุนกลับเข้าไปนะครับ พอเจอจุดที่หมุนเข้าไปไม่ได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับแปลว่าชิดกันแล้วนะครับ ดูว่าอยู่ที่เบอร์อะไร19ใช่ไหม จากนั้นท่านถอยกลับไป ประมาณ9คลิกจะมาอยู่ที่ประมาณเลขนี้พอดีครับ เทสบดเอสเปรสโซ่ได้เลย จบครับสำหรับตัว A1 Gen 2 นะฮะการ calibrate ที่ท่านทำได้ง่ายๆที่บ้านนะครับ เสร็จแล้วก็ล็อกโถ เป็นอันจบพิธีครับผม เรียบร้อยครับ ไปต่อกันที่รุ่นถัดไปเลยนะครับก็คือ A1 Pro นั่นเองครับ A1 Pro เนี่ยเป็นอีกเครื่องนึงนะครับที่ทำง่ายมากๆเลยนะครับเวลาคุณตั้งค่าที่บ้านทำตามผมนะ จับตัวแกนปรับเบอร์บดของท่านไว้นะครับหมุนไปทางขวาแล้วเวลาท่านไขตัวเนี้ยไขตัวไขควงตัวนี้นะครับใช้ไขควงฟิลิปนะครับ4แฉกแบบนี้ หมุนไปทางซ้ายส่วนด้านนี้คุณก็จับไว้แล้วก็หมุนไปทางขวานะครับมันจะได้หลุดออกมาง่ายๆนะครับ แหวน washer ตรงนี้อย่าทำหายนะครับถ้าทำหายก็หาซื้อได้ครับ จากนั้นค่อยๆดึงแกนออก นะครับ แล้วก็หมุน ตามเข็มนาฬิกามาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งแท่นหลุดออกมานะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วครับในการที่จะแกะทำความสะอาดตัว A1 Pro นะครับเนื่องจากเครื่องออกแบบมาสำหรับ ทำความแม่นยำค่อนข้างสูงนะฮะ มันก็เลยมีกลไกการล็อกที่ค่อนข้าง แน่นหนานิดนึงครับ ตรงนี้เราก็เช็ดพวกฝุ่นเศษกาแฟอะไรพวกนี้ออกไปได้นะครับ น็อต2ตัวนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันถ้ามันไม่ได้พังนะครับตัวนี้คือตัว เบสของตัวเกลียว เศษข้างในมีอะไรเหลือก็ปัดทิ้งไปนะครับตัวนี้เป็นรุ่น prototype เฟืองไม่ได้เป็นไทเทเนียมนะครับแต่ตัวที่ท่านได้ไปที่บ้าน เป็นไทเทเนียมทุกเครื่องครับ แล้วก็ ดูดฝุ่นทำความสะอาดเหมือนเดิม นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่เราอยากให้ดูทุกครั้งนะครับในเครื่อง A1 นะครับก็คือเกลียวเช็ดให้สะอาด นะครับท่านเช็ดให้สะอาดทุกครั้งนะครับในลักษณะนี้
ถ้าเช็ดไม่สะอาดมีผลต่อการปีนเกลียวด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเวลาถ้าเราเช็ดตัว เกลียวตัวนี้ไม่สะอาดอ่ะ เวลาท่านหมุนลงไปอ่ะด้วยความที่เกลียวมันถี่มากมันจะไปกินเกลียวทำให้เกลียวท่านเสียต้องส่งกลับมาให้กลึงใหม่นะครับ ทีนี้ ทางออกของกาแฟทำเหมือนกันในทุกเครื่องนะครับแยงมาที่ทางออกแล้วก็เป่า นะฮะมันจะมีเศษกาแฟค้างอยู่เสมอครับเห็นไหมฮะ เป่าไล่ออกมาครับ เนี่ยเห็นไหมยิ่งเป่ายิ่งเจอนะครับท่านฉะนั้นน่ะเวลาท่านใช้งานเครื่องบดกาแฟเห็นไหมมันจะขึ้นมาติดตามร่องนี้เสมอนะครับ เป่าไล่หรือเช็ดทิ้งทุกครั้งนะครับหรือถ้ามีเครื่องดูดฝุ่นก็ดูดทิ้งไปครับ อันนี้เดี๋ยวผมทำความสะอาดคร่าวๆก่อนนะทุกท่านจริงๆมันจะมีเครื่องดูดฝุ่นขนาดใหญ่ที่ท่านสามารถดูดเองได้นะครับ ใกล้แบตจะหมดแล้ว <laughs> นะฮะเช็ดให้สะอาดนะครับ จากนั้นวิธีการประกอบกลับลงไปนะครับทำเหมือนเดิมเลยฮะเหมือนกับเครื่อง A1 Gen 2 นะครับหมุน
ทวนเข็มนาฬิกาใช่ไหมคะ
ทวนเข็มนาฬิกา จริงๆคือการหมุนตามเข็มเนี่ยแหละครับ
อืม
ถ้าเกิดอยู่ทางนี้นะใช่ไหม จนดังแกรกพอดังแกรกแล้วแปลว่าเฟืองเข้าแท่นแล้วครับเราค่อยหมุนกลับลงไป นะฮะหมุนกลับลงไปคือการหมุนทวนเข็มนั่นเองครับค่อยๆหมุนลงไปครับ หมุนลงไปจนสุดเกลียวนี้เลยนะครับจนมันหมุนไม่ได้
แล้วทุกครั้งที่ถอดออกมาเราต้อง calibrate ไหมคะคุณเจม
ทุกครั้งต้อง calibrate ครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องรุ่นไหนก็ตามถ้ามีการถอด ตัว housing เกิดขึ้นต้อง calibrate ทุกครั้งนะครับ <coughs> โอเคทีนี้เฟืองสุดที่17นะครับ ท่านหมุนมาที่ ประมาณเลข3ก่อนนะแล้วก็ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนจากนั้น หยิบเกลียวตัวหนอนของท่านนะครับ สวมเข้าไปเห็นไหมสาเหตุที่ผมไม่ถอยมาเพราะว่าเวลาท่านสวมเกลียวตัวหนอนเข้าไป เบอร์บดจะเคลื่อนเนื่องจากมี การดันของเกลียวตัวหนอนเข้าไปดันเห็นไหมครับ ถ้าท่านปรับมาจนสุด แล้วท่านไปดันเกลียวท่านติดแน่นอนครับอย่าทำนะครับ พังหลายเครื่องแล้วฮะ ทำแบบนี้นะครับถอยมาหน่อยให้หลวมๆหน่อยแล้วค่อยดันเข้าไปแบบนี้ ให้มั่นใจว่าสุดนะครับ พอสุดแล้ว เอาน็อตพร้อม washer ที่เราถอดมาตอนแรกนะครับ ค่อยๆไขเข้าไปลักษณะนี้นะครับ หมุน ทางขวานะครับ จับตัว เนี่ยตัวปรับเบอร์บดของท่านไว้ทางซ้ายแล้วหมุนอันนี้ไปทางขวานะครับ จับให้แน่นหมุนให้แน่นนะครับให้มั่นใจว่ามันจะไม่ขยับไปไหนง่ายๆโอเคเสร็จ เวลาท่านหมุนใช้งาน สตาร์ทนะครับสำหรับเอสเปรสโซ่หมุนมาที่ประมาณเบอร์7ถึงเบอร์8นะครับ ดู center ตรงนี้ไว้นะครับ ผมจะอยู่ที่ประมาณเบอร์8นะเป็นระยะที่เราแนะนำนะครับสำหรับเอสเปรสโซ่คั่วกลาง เสร็จครับ ทีนี้ก็ประกอบโถกลับเข้าไปใส่น็อต นะครับ เดี๋ยวเครื่องถัดไปนะครับจะเป็น A1 Plus หรือ A1 Gen 3 นั่นเองครับเดี๋ยวคุณเมย์จะเป็นผู้แกะเครื่องนี้ทุกท่านดูกันนะครับ Start อันดับแรกนะครับเราจะถอดน็อตของโถด้านบนออกนะครับ ปึ๊บ จากนั้นใช้ไขควงเล็กครับที่แถมมาในกล่องนะครับไขตัว แกนปรับเบอร์บดออกนะครับ จากนั้นนะครับใช้ไขควงใหญ่ที่แถมไปในกล่องนะครับ ไข น็อต2จุดตรงฐานออกมาครับ นะครับ การถอดฐานตัวนี้เนี่ยจะทำให้ท่านทำความสะอาดภายในได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันปึ๊บ step ถัดไปนะครับในการทำความสะอาด A1 Gen 3 หรือว่า A1 Plus นะครับพอเราถอดฝาออกมาเสร็จแล้วเนี่ย เราจะเห็นพวกคราบจาระบีหรือว่าคราบน้ำมันกาแฟนะครับจับอยู่ตรงนี้เราก็ใช้ทิชชู่เช็ดนิดนึงครับแต่ว่าเช็ดไปเสร็จแล้วเนี่ยอย่าปล่อยให้เขาสะอาดเกินไปนะครับเอาจาระบี มาป้ายบริเวณนี้ได้นะครับในกรณีที่ต้องการอยากให้มันแบบลดแรงเสียดสีบริเวณนี้นะครับแต่จริงๆแล้วว่ามันจะมีติดอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ อย่าให้แห้งเหมือนกันนะครับตรงจาระบี คือข้อดีของรุ่นนี้นะครับเวลาเรา ถอดออกมาแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปกังวลเรื่องเกลียวสังเกตไหมครับว่ารุ่นก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีเกลียวอยู่บริเวณนี้ใช่ไหมครับแต่ตัวนี้เนี่ยจะไม่มีแล้วนะฮะ เพื่อไม่ให้ผงกาแฟเนี่ยเข้าไปค้างด้านในได้ง่ายนะครับเราก็แค่ปัด ข้างในแล้วก็เช็ดให้สะอาดก็พอครับแล้วก็ส่วนของเฟืองพอเราถอดออกมาอย่างนี้นะครับเห็นไหม ปึ๊บพอเราถอดออกมาเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีเศษผงกาแฟค้างอยู่บริเวณนี้นะครับให้ทำความสะอาดด้วยการปัดทิ้งนะครับให้สะอาด นะครับ แล้วก็ด้านในนะครับพยายามปัดตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงร่องของเฟืองนะฮะ ปัดออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ถือว่าทำความสะอาดง่ายที่สุดแล้วนะครับในรุ่น A1 ที่เท่าที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับ
เนื่องจากมันไม่มีเกลียว
ถูกต้องครับผมมันไม่ต้องแบบมาคอยเช็ดเกลียวหรือว่ากลัวกังวลว่าจะมีผงเข้าไปค้างข้างในหรือเปล่านะฮะ
หมดกังวลเรื่องเกลียวติดเกลียวค้างปีนเกลียว
ใช่ครับผม ตรงนี้ถือว่าแก้ pain point ของรุ่นเดิมๆมาดีมากๆแล้วก็แบบเดิมครับ เป่าตรงทางออกของกาแฟ ถ้ามีเหลืออยู่นะเศษข้างในก็เป่าทิ้งให้หมดนะครับ เอาเป็นว่าสะอาดแล้วสะอาดแล้วเนาะทุกคน นะฮะถ้าใครมีจาระบี food grade ก็อาจจะแต้มนิดนึงนะครับตามจุดต่างๆ
จาระบีนี่ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
จาระบีเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดแรงเสียดสีครับระหว่างบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ สำหรับคนที่ไม่อยากให้มันเป็นรอยมากนะครับหรือว่าอาจจะลดแรงกระเทือนอะไรพวกนี้ได้นะฮะ ก็สามารถเติมตรงนี้ได้นะครับอย่าลืมเช็ดให้สะอาดนะครับบริเวณนี้แล้วค่อยเติมเข้าไปใหม่นะครับ โอเค วิธีการประกอบกลับนะครับใส่ลงไป ดูว่ารูน็อตตรงกันไหมสองข้าง พอตรงกันแล้วนะครับ เอาฝาบนประกอบกลับลงไปในลักษณะนี้นะครับ ดูว่าจะใช้ด้านไหนเป็น mark ของท่านนะครับปกติสามเหลี่ยมเครื่องหมายตกใจจะอยู่ที่ทางขวามือของท่าน จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นให้ทำการใส่ไขควงขอโทษใส่น็อตลงไปนะครับตรงบริเวณนี้ เราใช้ไขควงไขเข้าไปนะครับ จับตัวฝาด้านบนเอาไว้นะครับแล้วหมุนค่อยๆหมุนทีละข้างนะครับ โอเคครับผมจากนั้นนะฮะก็จะเป็นการ หมุนครับอย่าเพิ่งประกอบกับตัวเอาตัวนี้กลับเข้าไปนะครับ ให้ท่านหมุนก่อน หมุนตัวแกนดำๆตัวนี้นะฮะ เช็ดให้สะอาด แล้วก็หมุน
หมุนเพื่ออะไรอะคะ
หมุนเพื่อดูว่าเฟืองชนกันหรือยังครับเพราะว่า ตัวนี้กับตัวนี้เขาจะล็อกติดกันหลังจากที่เราไขไปเสร็จแล้วนะครับเราก็เลยหมุนตัวแกนสีดำๆตัวนี้คือหมุนอะไรนะ หมุนทวนเข็มครับ เพื่อให้เฟืองข้างในชนกันพอชนกันเสร็จให้ท่านถอยมานิดนึง นะครับ จากนั้นมาดูที่ ตัว แหวนระบุตำแหน่งเราเรียกว่าแหวนระบุตำแหน่งนะครับตัวนี้ สวมของเขาเข้าไป ล็อกไว้ที่ตัวสามเหลี่ยมเครื่องหมายตกใจนะครับเป็นการบอกให้เรารู้ว่าตัวนี้จุดนี้เฟืองจะชนกันนะครับ จากนั้นใช้ไขควงเล็ก ไขแหวนปรับล็อกตำแหน่งเข้าไปให้แน่นนะครับ พยายามจับเอาไว้ระหว่างที่ท่านไขนะครับ จะได้มั่นใจว่าตำแหน่งที่ท่านล็อกเอาไว้ไม่เคลื่อน
อันนี้ก็ถือเป็นการ
นะครับ
calibrate แล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับนี่คือการประกอบกับและ calibrate ในตัวครับ เห็นไหมมันก็จะมาสุดที่ประมาณตรงนี้นะครับเลยไปประมาณตรงนี้ซึ่งเราไม่แนะนำให้ท่านมาบดตรงนี้อยู่แล้วนะครับมันชิดเกินไป พอ calibrate เสร็จแล้วเนี่ยเวลาปรับบดเอสเปรสโซ่นะครับตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณเบอร์ 4.5 นะครับเครื่องนี้อยู่ เบอร์ 8 นะครับ3เครื่องนี้จะเหมือนกันก็คือพอ calibrate เสร็จแล้วเราสตาร์ทบดกันที่ประมาณเบอร์ 8 ถึงเบอร์ 9 นะครับสำหรับเอสเปรสโซ่เครื่องนี้จะอยู่ที่ประมาณเบอร์ 4.5 นะครับไล่จนถึงประมาณนี้นะครับ 5.5 4.5 นะครับสำหรับคั่วกลางเอสเปรสโซ่ครับ สุดท้ายสำหรับตัว A1 Gen ใหม่นะครับคือประกอบโถกลับเข้าไปเหมือนเดิมครับก็คือแค่ไขน็อต ก็จบแล้วครับ โอเค เท่านี้เองครับสำหรับ การทำความสะอาด A1 Series ทั้งหมดนะครับที่เรารวบรวมมาให้ท่านได้ดูกันในวันนี้นะฮะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการทำความสะอาดนะครับ A1 Series ของเราทั้งหมดนะครับไล่ตั้งแต่ A1 Gen 2 มาจนถึง A1 Plus หรือว่า A1 Gen 3 นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการทำงานช่วยงานร่วมกับเขาการทำความสะอาดที่บ้าน ท่านสามารถทำได้เองที่บ้านนะครับ หรือถ้าท่านไม่มั่นใจติดต่อเรามาครับ เดี๋ยวเราจะให้คำแนะนำปรึกษาท่านเองนะครับ ส่วนต่อไปนะฮะก็ทริปต่อไปเราจะทำอะไรกันก็เดี๋ยวเราจะมาบอกท่านอีกทีนะครับ ฝากร้านไว้นิดนึงนะครับ ผมวานิวิโต้นะครับสามารถตามได้นะครับทาง Facebook นะครับ wanivito.vnbt นะครับหรือว่าทาง IG wanivito.thailand เติม e นะครับหรือว่าตัว Shopee ก็เป็น wanivito.thailand เติม e เหมือนกันนะครับ ส่วนคุณมดครับ
ค่ะแล้วก็ฝากติดตามข่าวสารจากเพจ iMix Espresso นะคะ
ค่ะ แล้วก็ฝาก YouTube ของเราด้วยนะคะiMix Espresso ค่ะ
โอเคนะครับสัป EP หน้านะครับเราจะกลับมากับอะไรนะครับ ติดตามรอครับผมมีตื่นเต้นแน่นอนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ